เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ก็ นี่คือเวทีแรกสำหรับเมย์เลย Keep Your Light Shining Thailand บอกว่าประทับใจมากค่ะ แล้วก็เต็มที่สุดทุกคนเก่งมากค่ะ วันนี้เมย์ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
ตอนร้องรู้สึกชอบเพลงไหนมากสุดเลยที่ร้องไปเมื่อกี้
สุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ
อ๋อ
ตรงสไตล์หนูที่สุดแล้ว
เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะร้อง ลองคิดดูและร้องไม่ใจไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน
ตอนแรกกะว่าพี่โอปอลได้แน่ๆเพราะพี่โอปอลมีความหลากหลายเยอะมาก พี่เก่งมาก
ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงบาท
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบาท
ดอกรักเพลงบาทนะตะวันแดง
ยังไงก็เมย์นะคะ Keep Your Light Shining Thailand นะคะฝากเมย์ด้วย ยังไงก็ร่วมโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
Keep your light shining.